โรงเรียนบ้านสร้างแสน อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การกำกับดูแลของนายเทิดศักดิ์ สินธุโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างแสน โรงเรียนบ้านสร้างแสน ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ดำเนินการประชุมวางแผน เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับรูปแบบการเรียนรู้ของนักเรียน จัดเตรียมหาสื่อ นวัตกรรมประกอบการเรียนรู้ตามความเหมาะสม อาทิเช่น ใบความรู้ ใบงาน แบบฝึกเสริมทักษะ รวมถึงช่องทางการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นๆ มีการกำหนดวันเวลาในการรับส่งใบงาน การติดตามการเรียนรู้ และการเยี่ยมบ้านนักเรียน รวมถึงการรับอาหารเสริม และค่าอาหารกลางวันของนักเรียน จัดทำข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองได้รับทราบ ผ่านทางหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน คุณครูและบุคลากรดำเนินการประสานความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่อสม.ประจำหมู่บ้าน ในการดำเนินการคัดกรอง ติดตามเฝ้าระวังบุคคลที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างเคร่งครัด สอง การดำเนินการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสร้างแสน มีการดำเนินการจัดการเรียนรู้แบบออนแฮนด์เป็นหลัก โดยให้คุณครูประจำชั้น นำส่งใบงาน และใบความรู้ให้แก่นักเรียนถึงบ้าน ส่วนในชั้นที่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยี ก็มีการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันไลน์ควบคู่ไปด้วย โรงเรียนบ้านสร้างแสน ได้มีการออกติดตามการเรียนรู้ของนักเรียน สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อจะได้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคในการเรียนรู้ของนักเรียน จากนั้น คณะครูได้จัดทำรายงานเพื่อสรุปผลการดำเนินงาน ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับทราบเป็นระยะระยะ สาม ผลที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้แบบออนแฮนด์และรูปแบบอื่นๆ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างอิสระ หลายคนสามารถศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง จากการติดตามและประเมินผลพบว่า นักเรียนร้อยละ หกสิบห้า ทำงานได้อย่างถูกต้อง นักเรียนร้อยละ สามสิบห้า ทำงานยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควร จากผลที่ได้นี้ ครูได้ออกติดตาม กำกับดูแลเพื่ออธิบายและสร้างความเข้าใจให้แก่นักเรียนอย่างละเอียด อีกทั้งยังเป็นการให้กำลังใจแก่นักเรียนและผู้ปกครอง สี่ ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนบางส่วนยังขาดความเข้าใจในเนื้อหา จึงไม่สามารถทำแบบฝึกหัดที่มอบหมายได้ ซึ่งมีข้อจำกัดคือ เด็กอยู่กับผู้สูงอายุ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่สามารถให้ความรู้แก่บุตรหลานได้เท่าที่ควร และนักเรียนบางส่วนมีข้อจำกัดด้านสภาพของเศรษฐกิจ ไม่มีเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้า ทำให้นักเรียนขาดโอกาสในการเข้าถึงสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเรียนรู้ ห้า ข้อเสนอแนะ และวิธีการแก้ไข คุณครูได้ลงไปติดตาม กำกับดูแล เพื่ออธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจในเนื้อหา และการทำแบบฝึกหัด มีการแนะนำให้พี่สอนน้อง เพื่อนช่วยเพื่อน ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น และมีคุณครูไปเติมเต็มให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ